โฟตอน ผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทางนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย อยู่คู่คนไทยมามากกว่า 22 ปีแล้วค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ 3 ไอเทมเด็ดสำหรับการดูแลรักษารถยนต์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียกันดีกว่าค่ะ ไอเทมแรกสำหรับดูแลรักษาระบบเชื้อเพลิง มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลค่ะ ช่วยทำความสะอาดทั้งตัวถังน้ำมัน ไปจนถึงปลายหัวฉีด หัวฉีดสะอาด อัตราเร่งดีขึ้น การเผาไหม้สมบูรณ์ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ และไอเทมที่ 2สำหรับการทำความสะอาดเครื่องยนต์ค่ะทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ ขจัดคราบสิ่งสกปรกทำให้เครื่องยนต์สะอาดเหมือนใหม่อีกด้วยล่ะค่ะ ไอเทมที่ 3สำหรับการบำรุงและเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ค่ะ ช่วยให้การหล่อลื่นที่ดีขึ้น ลดการกินน้ำมันเครื่อง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรายังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ความปลอดภัยอีกด้วยล่ะค่ะ น้ำมันเบรกโฟตอนซูเปอร์ดอท4ช่วยให้การเบรกนุ่มขึ้น หนึบขึ้น และยังทนความร้อนได้ถึง 277 องศาเลยนะคะ ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพราะเรามีน้ำมันเบรกโฟตอนซูเปอร์ดอท4ไอเทมเด็ดยังไงล่ะคะ โฟตอน Strong Your Style ตอบโจทย์ความแข็งแกร่งทุกสไตล์ของคุณ หาซื้อได้แล้วที่คอกพิกสงวนออโต้คาร์ทุกสาขาค่ะ